สวัสดีครับ เรื่องการอบรมเรียนรู้ขลุ่ย คุยกับครูมืออาชีพ คุณครูที่ไม่ได้จบสายดนตรีแล้วต้องสอนวิชาดนตรี ประสบปัญหาในเรื่องการสอนไหมครับ หรือหลายคนที่สอนดนตรี สอนเรื่องการเล่นเครื่องดนตรีเช่นเป่าขลุ่ย เคยมีปัญหาเรื่องขลุ่ยไหมครับ เด็กไม่มีตังค์ซื้อบ้าง หรือว่าการสอนมีปัญหาบ้าง อยากให้เชิญชวนมาอบรมงานเสวนา อบรมเชิงปฏิบัติการเรียนรู้ขลุ่ย คุยกับครูมืออาชีพนะครับ ในงานท่านจะได้รู้เกี่ยวกับความรู้เรื่องดนตรีไทยดนตรีสากล ในขั้นพื้นฐานนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือการทำขลุ่ย สามารถทำขลุ่ยได้ใน 2 วัน แล้วก็สามารถไปต่อยอดทำขลุ่ยให้เด็ก หรือใครสามารถไปต่อยอดเป็นอาชีพก็ได้นะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดคืออยากให้คุณครูที่จะเป็นครูสายดนตรีหรือไม่ดนตรีก็ตามมาอบรมกัน จากอาจารย์เทวันทรัพย์แสนยากร มีความเชี่ยวชาญเรื่องการเป่าเครื่องเป่าไม่ว่าจะเป็นแซกโซโฟนโซปราโนออลโต้เครื่องเป่าอื่นๆอาจารย์วสุทวีลาภเป็นนักประดิษฐ์เครื่องดนตรีโครมาติก แล้วก็ความรู้ด้านดนตรีอย่างแตกฉานครูเพลินก็จะดูแลในเรื่องการทำขลุ่ยร่วมกับอาจารย์วสุ ซึ่งค่าอบรมไม่แพงเลยนะครับ แค่เพียง 1,000 บาทนะครับ ไม่แพงเลยสำหรับการอบรมครั้งนี้ อยากเชิญชวนเพื่อนครูที่อยากจะสอนดนตรี ไม่มีอุปกรณ์ดนตรี เราสามารถสร้างขลุ่ยและสอนเด็กได้ พบกันในวันที่ 21-22 มกราคม 2566 งานเสวนา แล้วก็การฝึกอบรมการทำขลุ่ย สามารถกลับไปสอนเด็กไปต่อยอดได้ แล้วพบกันครับ 21-22 มกราคม 2566 ครับ